วันนี้ตี๋น้อยเอาคัน Daiwa Revros ปี สองพันยี่สิบสี่ งานตีเหยื่อปลอมเอามารีวิวแนะนำให้กับพี่ๆนาๆได้รับชมกัน ในงบ สองพัน นิดๆนะครับ ราคารวมส่งเรียบร้อยแล้ว รายละเอียดของคันมาชมไปพร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ จะมี spin มี สอง weight นะครับ แล้วก็ bait มี สอง weight ในความยาว หกฟุตหก ท่อนเดียวนะครับ เริ่มต้นด้วยตัว spinning spinning หกฟุตหก จะมี weight M นะครับ weight หกสิบสี่ นะครับ weight เหยื่อ หกถึงสิบแปด กรัม M นะครับ medium แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น weight แปดยี่สิบ เอ็ม เอช weight เหยื่อ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กรัม นี่เลยครับ ด้ามโฟม พุดเดิ้ล โทนแดงๆ จับคู่กับรอกแดงๆ อย่างที่เคยรีวิวไปเนี่ยสวยมากๆ resist ฟูจิ นี่นะครับ ด้ามโฟม อี วี เอ Poodle โลโก้ Daiwa ตัวนี้ทำที่เวียดนามนะครับ ไกด์ ฟูจิอัลคาไนท์ให้มาแบบเทพๆ top ๆ เลยสำหรับไกด์ฟูจิอัลคาไนท์ขาเดี่ยว นี่ครับ สวยมากนะครับ งานปลาช่อนกระสูบกระพงสบายๆเลยครับ งานเขื่อนงานอ่างนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับ ใส่เป็น Branding X มานะครับ จะเห็นได้ว่ามีการ wrap นะครับทำให้คันเนี่ยตึงเหนียวมากยิ่งขึ้น คันเนี่ยน้ำหนักเบานะครับสำหรับ Revros ปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้เป็นคัน spinning ลองชม action กันสัก weight หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น weight เอ็ม เอช weight แปดยี่สิบ นะครับ นี่ครับนะนะ คันเนี่ยมีความตึงนะครับสำหรับ weight แปดยี่สิบ งานชะโดได้ปลาช่อนได้กระสูบได้กระพงได้น้ำเช้าสบายๆเลยครับ คันที่มีเทคโนโลยีใส่ Branding X นะครับ wrap ด้วยตัวคาร์บอนมาให้นะครับ คันเนี่ยจะมีความตึงนะครับ ออกแรงยกอยู่พอสมควรถึงได้เห็น action แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นคัน spinning นะครับที่มีเข้ามา อีกรุ่นหนึ่งจะเป็น bait casting ก็จะมี สอง weight เหมือนกันนะครับ ก็คือ weight หกสิบสี่ กับ weight แปดยี่สิบ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ หกสิบสี่ เอ็ม weight เหยื่อ หกถึงสิบแปด กรัมนะครับ แล้วก็ weight แปดยี่สิบ weight เหยื่อ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กรัม นี่ครับ สวยมาก คัน bait นะครับ จะเป็นโฟเหมือนกันนะครับ resist ฟูจินะครับ ช่วงด้ามนะครับ สวยมาก จะมีความยาวหน่อยนะครับสำหรับช่วงด้าม แต่ก็ไม่มากนะครับเนี่ย นี่นะครับ ลักษณะของด้ามที่ถืออยู่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ทำให้ การตีนะครับสามารถจับนี่ครับจับที่ตัวโฟมเนี่ยนะครับ หวด ออกแรงทำระยะนะครับตีเหยื่อออกไปได้ไกลแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับ ตัวด้ามนะครับที่ออกแบบมามาดู action นะครับใน weight นี้จะเป็น weight M นะครับ weight หกสิบสี่ weight เหยื่อหกถึงสิบแปด กรัมครับ weight หกสิบสี่นะครับก็จะมีความนุ่มนิดนึงนะครับสำหรับ weight นี้นะครับก็เอาไว้เล่นงานได้หลากหลายนะครับส่งเหยื่อเบาๆได้ห้ากรัมเจ็ดกรัมนะครับสวยๆเลยงานปลาช่อนเนี่ย weight M เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับ Revros นะครับก็มีให้เลือกทั้ง bait แล้วก็ spinning นะครับก็ทำ action ให้ดูไกด์สวยๆสำหรับคัน bait นี่ครับ ไกด์ฟูจิอัลคาไนท์สามขา ครับมีสองตัว ไกด์ขาเดี่ยวหลังจากนั้นนะครับก็จะมีความใหญ่นะครับเห็นได้ว่าวงในใหญ่ นี่ครับ วงในใหญ่ๆซึ่ง ทำให้การที่เราต่อสายฟลูโรคาร์บอนสายหน้าเนี่ยนะครับสายใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นขนาดสี่สิบ ห้าสิบนะครับมันลอดเข้ามาเนี่ยก็ไม่ค่อยสะดุดไกด์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัววงในเนี่ยมีความใหญ่นะครับก็รองรับเกมหนักๆได้นะครับสบายๆเลยวันนี้ตี๋น้อยก็เอามารีวิวแนะนำให้กับพี่ๆนาๆได้รับชมกันสำหรับคัน Daiwa Revros ในปี สองพันยี่สิบสี่ หกฟุตหก ท่อนเดียวมีให้เลือกทั้ง bait แล้วก็ spin นะครับรุ่นละสอง weight เลือกใช้ตามความชอบของการตกปลาได้เลยสนใจสั่งซื้อทักตี๋น้อยตกปลาครับ